แล้วเรียนจากเรา พระเยซูตรัสในพระวจนะว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยนและใจอ่อนน้อม และจิตใจของพวกท่านจะได้หยุดพัก มัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ขอให้ฉันถามคุณสักคำถามหนึ่ง ถ้าคุณล้มป่วย คุณจะหันไปหาใคร คุณจะพอใจกับการไปหาหมอคนไหนก็ได้ หรือคุณจะหาหมอที่เก่งที่สุด ซึ่งเป็นหมอที่เชี่ยวชาญในด้านที่คุณต้องการความช่วยเหลือ ฉันมั่นใจว่าเราทุกคนอยากไปหาคนที่เก่งที่สุดแน่นอน คงไม่มีใครอยากฝากชีวิตไว้กับคนที่ไม่ทุ่มเท หรือขาดความรู้ความสามารถที่จำเป็น แล้วความเชื่อของเราล่ะ เพื่อที่จะคงอยู่ ความเชื่อต้องการการสอนและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และแหล่งการสอนที่แน่นอนที่สุดก็มาจากพระอาจารย์เองคือพระเยซู พระองค์ทรงปรารถนาจะสอนเราทุกสิ่งผ่านทางความรักของพระองค์ เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าและเฝ้าดูเจ้าอยู่ สดุดีบทที่ สามสิบสอง ข้อ แปด แล้วพระองค์จะสอนเราเรื่องอะไร เปโตรผู้ที่เข้าใจแก่นแท้ของคำสอนของพระเยซูได้กล่าวว่า ซีโมนเปโตรทูลตอบพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกข้าพระองค์จะจากไปหาใครได้ พระองค์ทรงมีถ้อยคำแห่งชีวิตนิรันดร์ ยอห์นบทที่ หก ข้อ หกสิบแปด นี่คือสิ่งที่องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการสอนคุณตอนนี้ การพักคือการรู้จักหยุด การพักคือการหยุดฟุ้งซ่านและหยุดการดิ้นรน การพักคือการวางและปล่อย เหมือนมารีที่หยุดอยู่แทบพระบาทของพระเยซูและเลือกสิ่งที่ดีที่สุด จงปล่อยให้ตัวเองได้รับการสอนโดยพระองค์ ผู้ทรงมีพระดำรัสแห่งชีวิตนิรันดร์ วันนี้ฉันอยากหนุนใจคุณให้เข้าไปในที่ส่วนตัว คือในห้องของคุณ และวางภาระทั้งหมดไว้ที่พระบาทของพระองค์ แล้วเมื่อคุณออกไป จงปล่อยปัญหานั้นไว้กับพระเยซูที่ห้องของคุณ และพูดกับพระองค์ว่า ตอนนี้พระองค์ต่างหากที่กำลังดูแลปัญหาของลูก คุณคือการอัศจรรย์